ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมกันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงร่าง2กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มี น้องคนนึงเนี่ยเขาเหมือนทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพูดเหลือเกี่ยวกับร่าง2ไปแล้วน้องเขาบอกว่า พี่ครับพี่น่ะพูดไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยเขามีการประกาศออกมาแล้วว่าจะมีร่าง2เข้าอีกนะครับ ซึ่งจะเป็นร่าง2ตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้เลยครับใครที่อยากดูเต็มๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูในใต้ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยครับ ก็อธิบายก่อนเลยว่ามันเป็นคลิป ของเซิร์ฟจีนนะครับ แต่ว่าคนที่เอามาลงใน YouTube เนี่ยมันเป็นคนเกาหลีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ โอเค ก็เหมือนจะเป็นคำอธิบายครับ ยังไงครับ ยังไงครับ ก็จุดผิดสังเกตแรกเลยครับ จังหวะนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามีคิโยตะอาคาหิแล้วก็จินเข้ามานะครับ นี่คือจุดสังเกตที่1นะครับ จุดสังเกตที่2ก็คือเก้าอี้ gaming ที่อยู่ด้านหลัง2ฝั่งนะครับ ซึ่งเราสันนิษฐานได้เลยว่าอันนี้เป็นการแข่งขันชัวร์ๆนะครับ ไม่รู้จะเป็นการแข่งขัน รายการอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคือการแข่งขันชัวร์ๆแล้วครับ แล้วก็เป็นการแข่งขันของประเทศจีนชัวร์ๆนะครับ ก็คือเห็นไหมตัวภาษาจีนตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นการแข่งขัน 2021 ชัวร์ๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมคือมันโชว์ให้เราเห็นนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น3จุดสังเกตที่เราสามารถเห็นกันได้แล้ว ก็คือ ตัวที่อยู่ด้านหลังเก้าอี้ gaming แล้วก็ การแข่งขันเซิร์ฟจีนนะครับ เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์กันก่อนเลย อันดับแรกก็คือคิโยตะครับคิโยตะรูปนี้ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะคุ้นชินรูปนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นรูปที่เขากำลังมองแฟนสาวคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยกำลังแอบชอบอยู่นะครับ ในตอนที่เขาเล่นบาสนะครับ ก็เฮียแล้วครับไอ้เฮียก็ไม่ห้ามกูเลยเนาะไอ้เวนพวกนี้ คนรู้ห้ามผมหน่อยดี <laughs> ก็ไหลเลยแล้วกัน ก็ไม่ใช่นะครับ ก็หยอกเล่นนะครับ ก็คือเป็นคิโยตะ ในร่าง2นั่นเองครับ ซึ่งท่านี้มันเป็นท่าร่าง2ที่อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งมันใช่ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดบอกว่าคิโยตะร่าง2แล้วอาคางิกับจินล่ะ อาคางิกับจิน2ท่านี้ที่ยืนเนี่ย ก็ไม่ใช่ท่าที่ยืนร่างแรกด้วยนะ ก็อาจจะสันนิษฐานได้เลยว่า อาจจะเป็นอาคางิกับจินร่าง2นั่นเองครับ ซึ่ง ใครที่สามารถแปลภาษาเกาหลีที่เขาเป็นซับให้เราได้ หรือว่าแปลคำพูดจีนให้เราได้เนี่ย ก็สามารถแปลให้ผมได้นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ อาจจะเป็นเนื้อหาสำคัญด้วยนะ ก็อาจจะสันนิษฐานได้เลยว่า2ตัวนี้อาคางิกับจินเนี่ยอาจจะมีร่าง2หรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูต่อกันครับ ก็เหมือนผู้บรรยายเนี่ยจะประกาศไปตามปกตินะครับ ก็เหมือนจะแบบ spoil มาเล็กน้อยหรือเปล่าครับ กับอาคางิกับจินครับ มีเปลี่ยนเล็กน้อยครับแล้วก็ตัดมาเลยครับ ภาพดำแล้วก็เป็นภาพอะไรสักอย่างครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในอนิเมะทันทีเลยครับ เป็นอนิเมะของเกม Slam Dunk นั่นแหละก็เป็นจินกับคิโยตะกำลังพูดคุยกันในตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งกูก็จำไม่ได้ว่าตอนไหนนะครับ <laughs> คือจำไม่ได้เลยครับ เหมือนจินกับคิโยตะจะพูดคุยกันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ แล้วตกใจเฉยเลยครับ แล้วก็ตัดมาอีกทีก็จอดำเลยครับ แล้วยังไงครับ ท่านผู้ชมดูช็อตนี้ครับ นี่คือใครครับ ใช่แล้วครับ นี่คือซากุระงิฮานามิจินั่นเองครับ ใช่ชัวร์ๆครับท่ายืนนี้ และอันนี้ก็คือจินแน่นอนครับ จินแน่นอน เพราะว่าเป็น SG แล้วก็มีเสื้อ น้ำเงิน เอ้ย เสื้อม่วงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจิน เพราะว่าทรงผม แล้วก็ความสูงเนี่ย ไม่ใช่ มิยามัตสึกำลังคิดก็ไม่ใช่มิยามัตสึแน่นอนครับ ก็น่าจะเป็นจินชัวร์ๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจินเขาทำอะไรครับ ยังไงครับ ขอดูอีกที เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดู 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 ท่านผู้ชมดูนะ ดูภาพช้าอีกที เฮ้ย เฮ้ย ดูนะ เฮ้ย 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 เอาว่ะ ตกใจเลยว่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดู มาวิเคราะห์กัน ยังไง มาดูภาพช้ากันครับ นะ จังหวะแรกก็คือจินนะครับ โยกมาทางขวา1 step แล้วก็ย่อลงนะครับ แล้วดูที่ซากุระงิตอนนี้เขากำลังขึ้นบล็อกนะครับ ดูช็อตนี้ครับ ก็คือซากุระงิเนี่ยโดดขึ้นบล็อกชัวร์ๆแล้วครับ แล้วก็จินเนี่ยกำลังโดดขึ้นชูตชัวร์ๆเหมือนกันครับ เป็นการชูต3แต้มนะ ดูจากที่วงนะครับ แล้วยังไงครับต่อครับ ดูกดไม่ทันว่ะเฮ้ย ไม่ใช่ภาพช้า ช่างมัน มาดูตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นเอฟเฟกต์ตรงนี้หรือเปล่าครับ นี่คือเอฟเฟกต์ที่อยู่ในเกม Slam Dunk เอฟเฟกต์นี้จะสื่อถึงการบล็อก การ rebound การ steal และการชน นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์นี้จะเป็นการบล็อก การ rebound การ steal การชนนะครับ แล้วมาดูตรงนี้เราจะสันนิษฐานว่าอะไรครับ 1 ก็คือการชนนะครับ นี่คือการชน เราสันนิษฐานได้เลยว่านี่คือการชน 2 นี่คือการบล็อก อันนี้ก็สันนิษฐานได้เหมือนกันครับว่านี่คือการบล็อก ไม่ใช่การ rebound และการ steal แน่นอนครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยโดดขึ้นกลางอากาศเลยครับ ก็คือการบล็อกกับการชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกัน ดูจังหวะนี้ครับ ถ้าเกิดผมบอกว่าบล็อก และถ้าเกิดผมบอกว่าชน แล้วทำไมจินถึงปล่อยลูกได้ ผมพูดถูกไหม ถ้าเกิดบอกว่าบล็อกหรือว่าชนเนี่ย แล้วทำไมจินถึงปล่อยลูกได้ครับ แล้วดูต่อครับ ดูครับ ซากุระงิครับ เห็นไหม ซากุระงิตอนนี้เสียหลักครับ แล้วจินเนี่ยชุดทันทีครับ เดี๋ยวมันต่อ แล้วลงด้วยครับ เป็นลง3แต้มด้วยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ผมว่าคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวจะตกใจกันไปใหญ่ครับ ก็ใครที่อยากดูตัวเต็มเนี่ยให้มาดูใต้ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ซึ่งแค่นี้ก็น่าจะสันนิษฐานได้แล้วว่า จินจะมาแน่นอนครับ แต่มาในรูป advance หรือว่าร่าง2อันนี้ต้องมาลุ้นกันครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนจีนก็ยิ้มเยิ้มแจ่มใสและแบบ ในที่สุดกูก็จะได้เลิกโดนด่าว่าจินกากสักที ก็คือ skill นี้ชัดเจนเลยครับว่าจะทำให้จิน <laughs> จิวเฮียอะไรล่ะ จินโหดขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดแม่งมาบล็อกขนาดนี้ แล้วแม่งโดนชนออก และที่อย่างสำคัญเลยคือไม่ขึ้นรบกวนครับ ไม่ขึ้นรบกวน นั่นแสดงว่าอาจจะมี skill ที่เพิ่มโอกาสปัด รบกวนรุนแรงออกหรือเปล่านะครับ หรือว่าปัดความรบกวนออก หรือว่าเพิ่มอัตราการรบกวนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีจินเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ